สวัสดีครับ สวัสดีกันอีกหนึ่งรีวิวนะครับ รีวิวนี้นะครับ มาจัดโปรโมชั่นให้นะครับ เป็นสินค้าล็อตสุดท้ายนะครับ ที่เป็นโควต้าการนำเข้าจากกรมการปกครองเมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ ปีใหม่สงกรานต์นี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับเพื่อนๆที่เป็นนักสะสมปืนหรือคนที่เล่นปืน หรือว่าอยากได้ปืนแบงก์กันนะครับ ในราคาประหยัด ตัวนี้เราไม่เคยทำโปรโมชั่นนี้มาก่อนนะครับ เราจัดให้ไปเลยนะครับ โปรโมชั่นนี้นะที่เรานะตั้งแต่วันนี้นะครับที่ปล่อยคลิปนี้นะจนถึงสิ้นเดือนนะครับ เมษายนนะครับ หนึ่งปืน เอาไปเลยสองแมกกาซีนนะครับมีตัว จุกยิงพลุแสงกับแส้ล้างทำความสะอาดลำกล้องให้ด้วยนะครับแล้วก็มีคู่มือจากบริษัทโบรมาให้ อีกหนึ่งฉบับนะครับเป็นโปสเตอร์นะครับโปสเตอร์ปืนสวยๆจากโบรนะ ในราคาเพื่อนๆครับมีทั้งหมดสี่สีวันนี้สี่สีเท่านั้นนะ เอาไปในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทครับ ฟังไม่ผิดครับเพื่อนๆครับเอาไปในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สิ้นเดือน เมษายนนะครับ อันนี้เราปล่อยคลิปกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะครับ เดี๋ยวผมแกะปืนให้ดูก่อนเอาไปทุกสีเลย ปืนวันนี้มีทั้งหมด นะครับสี่สีมันเหลือแค่สี่สีนะครับ ในโควต้าตอนนี้มันเหลือแค่สี่สีเท่านั้นนะครับเพื่อนๆครับ ไม่มีสีอื่นแล้วนะใครไปดูรีวิวเก่าๆหรือคลิปเก่าๆมาจะมีห้าสีหกสีเจ็ดสีต้องขออภัยสินค้าเราไม่มีแล้วนะครับมันเหลือแค่นี้ แล้วโควต้าที่มีก็ หมดแล้วนะครับทางบริษัทโบรตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเหลือแค่สี่สีแล้วก็ได้ส่งมาให้ที่เรา ทำโปรโมชั่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณบริษัทโบรด้วยนะที่ไว้วางใจส่งมาให้เรา ทำโปรโมชั่นให้ขอบคุณลูกค้าในช่วงปีใหม่นี้นะครับทุกกล่องจะได้อุปกรณ์มาแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับของโบแล้วก็มีคู่มือครับ ก็มีคู่มือให้นะ ก็คู่มืออย่างที่บอกเมื่อกี้แหละเนี่ยมันจะมี วิธีการเล่นวิธีการประกอบแล้วก็เป็นโปสเตอร์สวยๆนะครับ ผมเคยเจอคุณลูกค้าถ่ายรูปมาให้ผมด้วยนะคือเขาได้คู่มือเนี่ยแล้วเขาก็เอาไปแบบอะไร เขาเอาไป อ่าเรียกนะทำฟิล์มวิทยาศาสตร์ฟิล์มใสอะแล้วก็แปะไว้ข้างฝาอะไรประมาณนี้นะ มันก็มีประโยชน์นะครับคู่มือ คู่มือจาก โบร แต่ ของโบนี่จะมีคู่มือให้นะแต่บางยี่ห้อก็ไม่ได้มีให้นะครับ บางยี่ห้อก็เป็นแค่ คำเตือนแล้วก็ฉลากสินค้าแต่อันนี้เขาให้ โปสเตอร์หรือคู่มือสวยๆมาอันนึงขอบคุณโบด้วยอ่ะมา โปรโมชั่นครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับเพื่อนๆครับฟังไม่ผิดนะ ห้าพันเก้าร้อย บาทแถมลูกหนึ่งกล่องแล้วลูกกระสุนเพื่อนๆเลือกเอา เลือกได้ว่าจะเอาปลอกเงินหรือปลอกทอง นะครับปืนแบงก์กันคือปืนอะไรปืนที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์ถ่ายทำละครแล้วก็แสดงหนังนะครับผู้ซื้อจะต้องอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับทางร้านมีเอกสารใบป ห้า ค้าสิ่งเทียมอาวุธกำกับการซื้อขายให้กับคุณลูกค้าหนึ่งฉบับ แต่ก่อนที่คุณจะ ได้ปืนเป็นเจ้าของแล้วก็มีเอกสาร ครอบครองเออไม่ใช่ครอบครองปืนผู้ผิดครอบคุมครอบคุมปืนนะครับเอกสารฉบับนี้ทางร้านจะออกให้นะครับแต่ คุณจะต้องส่งบัตรประชาชนให้ร้านก่อนนะครับเพื่อดูสิทธิการซื้อนะชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรเลขบัตรประชาชนใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะนะครับเราก็จดไปโปรโมชั่นเท่าไหร่สีอะไรปืนสีอะไรนะครับเราก็จะลงรายละเอียดตรงนี้ให้แล้วก็พับใส่ในกล่องให้คุณลูกค้าหนึ่งฉบับนี่คือเอกสารกำกับการซื้อขายที่ร้านทำให้และเอกสารฉบับนี้ใครที่ซื้อปืนแบงก์กันแล้วสามารถถือปืนแบงก์กันกับเอกสารไปที่อำเภอนะครับเพื่อจดแจ้งเป็นสิ่งเทียมอาวุธตามคำสั่งของกรมการปกครองที่ประกาศมาตั้งแต่ต้นปีนะครับว่า ประชาชนผู้บริสุทธิ์ใจหรือครอบครอง บีบีกันหรือแบงก์กันอย่างสุจริตนะครับนำสามารถนำไปจดแจ้งเป็นสิ่งเทียมอาวุธได้ ทุกอำเภอ ทั่วประเทศไทยนะครับทำได้แล้วทุกวันนี้นะครับก็เป็นคำสั่งจากกรมการปกครองหรือจะจดแจ้งผ่านระบบออนไลน์ก็ได้นะครับผ่านแอปไทย ไอ ดี นะครับไปที่แอปไทย ไอ ดี แล้วไปที่ ข้อมูลการกรอกจดแจ้งสิ่งเทียมอาวุธนะครับสามารถถ่ายรูปซ้ายขวาทำตามขั้นตอนของกรมการปกครองได้เลยนะครับแต่ถ้าง่ายสุดก็ถือเอกสารที่ร้านช่วยออกให้ตรงนี้นะครับหรือว่าใบเสร็จตรงนี้ แนบกับปืนไปที่อำเภอแล้วก็ให้เจ้าที่อาวุธปืนกรอกและลงรายละเอียดให้นะครับทาง เจ้าของ ที่จะไปจดแจ้ง ต้องไปตามภูมิลำเนาที่ท่านถือบัตรประชาชนอยู่นะครับโอเคกลับเข้าเรื่องกันมาตัวปืน น้ำหนักครับ
ศูนย์จุดห้าสองศูนย์
เมื่อกี้ตัว แลมโบ้หรือตัวตัวเอ่อ เอ็ม สิบเจ็ด มันประมาณสี่ขีดอันนี้ห้าขีดกว่าๆนะครับหนักขึ้นมานิดนึง แต่แต่นะโคตรเล็ก เล็กโคตรๆใส่กระเป๋ากางเกงหายไปเลยครับเพื่อนๆครับ แล้วโบรราคานี้ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นโปรโมชั่นที่ทางบริษัท ส่งมาให้เราช่วยทำโปรโมชั่นคืนกำไรให้คุณลูกค้านะครับก็คือขายแบบ หมดแล้วหมดเลยเอาไปหมดแล้วหมดเลยนะมีจำนวนจำกัดนะไม่เยอะนะ มีสี่สีให้เลือกหนึ่งปืนและได้สองแมกกาซีน ทางร้านเรา ให้ลูกไปอีกหนึ่งกล่อง นะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาทแถมลูกหนึ่งกล่องแม็กสองตัวนะครับแม็กสองตัว แบบนี้เลยนะแม็กสองตัวแบบนี้เลย อ่ะ ไม่มีถูกและถูกกว่านี้ก็ไม่มีอีกแล้วนะครับเพื่อนๆครับ คืนกำไรให้คุณลูกค้าในช่วงปีใหม่นะครับมีเฉพาะที่เรานะย้ำว่ามีเฉพาะที่เรานะโปรโมชั่นนี้เพราะทางสินค้ามีไม่เยอะโบรส่งมาให้เราทำโปรโมชั่น โปรโมชั่นนี้ ถึงสามสิบเอ็ดเมษายนเออสามสิบเมษายนนะครับหมดแล้วหมดเลยนะ อันนี้สีเงินเงาเป็นน้ำมันนะครับมันไม่ได้ดูว่าไม่สวยนะสีเงินเงานะครับ เล็กน่ารักแบบนี้นะอ่า สีดำนะครับ ห้าพันเก้าร้อย แถมลูกหนึ่งกล่อง นะครับแล้วก็ สีไททันนะเพื่อนๆชอบก็สามารถแคปหน้าจอได้เขาเรียกว่า BLOW Mini Nine นะครับและสีสุดท้าย สี บรอนเงิน นะครับสีบรอนเงิน หน้ากล่องมันจะเขียนว่า shiny นะครับ shiny chrome
แมท
เออ matte chrome ขออภัย matte chrome อ่า อันนี้จะเขียนว่าสีโฟมนะครับหรือว่าสีไททัน อันนี้ก็สีดำก็คือสี black นั่นแหละนะครับ black ส่วนสี shiny chrome ก็คือสีเงินเงาสีเงินเงาอ่ะ น้ำหนักรู้แล้วลำกล้องปืนอันนี้ง่ายหน่อย อันนี้ง่ายหน่อยเวลายิงลูกหมดนะครับ มันจะค้างด้วยลิ้นของแม็ก มันจะค้างด้วยลิ้นของแม็กนะครับอันนี้ง่ายหน่อย เพราะลำกล้องมันสไลด์มันผ่ามาแบบนี้ นี่สองนิ้วครึ่งครับจริงๆแล้วลำกล้องมันแค่สองนิ้วเพราะว่ามันมีช่อง chamber ที่ลูกกระสุนป้อนเข้ามาอยู่นะครับลำกล้องประมาณสองนิ้วนะครับ แล้วก็ความยาวตัวปืนทั้งหมด นี่ฮะประมาณห้านิ้ว ประมาณห้านิ้วนะครับ สูงก็ประมาณสี่นิ้ว เล็กมากๆเป็น blank gun ที่เล็กที่สุดแล้วนะครับข้อดีก็คือเล็ก บรรจุลูกได้ห้าบวกหนึ่ง บรรจุลูกได้ห้านัดนะครับบวกอีกหนึ่งในลำเพลิงใส่ได้ห้านัดอ่าแมกกาซีนบรรจุห้านัดก็แล้วกันแต่ข้อเสียมันมีอย่างหนึ่งครับเพื่อนครับ อันนี้คือต้องบอกก่อนข้อเสีย ก็คือตัวลิ้นแม็ก มันค้างลิ้นของแม็กและมันไม่มีปุ่มคันค้างสไลด์ มันมี safe มันมีปุ่ม safe ให้ตรงนี้นะ มันมี safe mode ให้ อ่าขออนุญาตเอา แมกกาซีนออกก่อน นี่ ปืนมันมี safe นี่นะ อันนี้คือง้างนกแล้ว safe ยิงไม่ได้ แต่ถ้าเกิดปลด safe ยิงได้นะครับถ้าเราเห็นสีแดงนี่คือในตำแหน่งไม่ safe แต่ถ้าเกิดเราปิดลงมาแล้วเราไม่เห็นสีแดงอันนี้คือมันจะ safe นะครับนกชิดโครงปืนก็ safe ได้นะครับเล่นไม่ได้ขึ้นลำไม่ได้นะเออ safe แต่ขึ้นลำได้นะ safe แต่ขึ้นลำได้แต่ยิงไม่ได้ safe safe อยู่นะขึ้นลำได้นกทำงานแต่ยิงไม่ได้แต่ถ้าเกิดปลด safe เหนี่ยวไกก็จะกลายเป็นปลด safe ข้อเสีย นะข้อเสีย อย่างที่บอกมันค้างตัวนี้ของแม็กแล้วมันไม่มีคันค้างสไลด์ตรงนี้ นะครับเหมือนรุ่นอื่นมันจะมีคันค้างนะเนื่องจากมันเป็นปืนตัวเล็กดังนั้นเวลาเรายิงลูกหมดสไลด์ค้างให้ จับนะครับเอามือข้างนี้จับสไลด์ดึงถอยหลังนิดนึง แล้วกดครับใช้ปลายเล็บเนี่ยกด กดดันลงเลยกดดันลงเลยดึงไว้กดดันลงแล้วค่อยๆปล่อย ค่อยๆปล่อยแค่นี้ นะครับ หรือหรือค้างสไลด์ปุ๊บกดตัวนี้แล้วดึงแรงๆครับ เห็นไหม ออก ทำไงอีกครั้งหนึ่ง สมมุติว่า สไลด์ค้างจะปลดแม็กโดยที่ไม่ต้องกดกลัวมันหนีบนิ้วนะกลัวมันหนีบนิ้วนะ จับตรงนี้ครับ กดนะเอานิ้วโป้งกดแล้วเอานิ้วเนี่ยงัด ดึงอะดึงดึงดึงมันลงอะดึงแรงๆหน่อยแต่ปลดก่อนนะเอามือนิ้วนิ้วโป้งดันแล้วเอานิ้วชี้ลากออกมา แค่นี้ครับ ไม่ยากเลย นะ วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ค้างสไลด์ ดันถอยหลังดึง นะครับ เดี๋ยวนะ ปึ๊บอ๋อไม่ได้ <laughs> ลืมดันตัวนี้ นี่ฮะ แค่นี้นะครับ ข้อเสียมันมีอย่างเดียวคือ มันใช้ลิ้นแม็กในการค้างสไลด์ แล้วเวลาตำแหน่งยิงลูกหมดแล้วดึงลงเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะ แต่ต้องฝึกนิดนึงนะ ฝึกนิดนึงก็จะง่ายนะครับ โอเค มา เรามายิงทดสอบกัน ห้านัด ผมเตรียมลูกก่อนห้านัด ลูกแบงก์กันนี่ทำจากดินดอกไม้เพลิงนะครับ หรือว่าดินแรงดันต่ำ ดังนั้นลูกแบงก์กันจะเป็นลูกที่ นำเข้ามาในรูปแบบ ดอกไม้เพลิงนะครับ ผู้ ค้าสิ่งเทียมอาวุธประเภทแบงก์กันก็จะต้องมีใบอนุญาตค้าดอกไม้เพลิงด้วยนะครับ ที่ร้านก็มีครบหมดเลย นะครับ ทั้งแบงก์กัน บีบีกันนะครับ แล้วก็ดอกไม้เพลิงประเภทดินพลุระเบิดตัวนี้นะครับ อ่ะ นี่มีแมกกาซีนอยู่ มา เรามายิงทดสอบกัน อาทิตย์ที่แล้วถ่ายรีวิวที่เชียงใหม่เนาะ ยิงไม่ได้ ก็เลยกลับมายิงที่ลำปาง มา BLOW Mini Nine สีดำนะครับ ทดสอบ ห้า นัด โห เพื่อนๆนะครับ มือผมใหญ่ <laughs> จับทีที่ปืนหายไปเลยนะ หนึ่ง สอง อย่างที่บอกครับ ดัน แล้วก็แงะออกมาแบบนี้ แค่นี้ อีก ห้า นัด ขออีกทีหนึ่ง ด้วยลูกปลอกเงิน ควันจุ้งจุ้ง <laughs> โปรโมชั่นนี้นะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาท สีเงินเงา สีดำ สีสโมกนะ หรือสีบอลเทา และสี บลอนเงินนะครับ แมทโคม โอเค ก็โปรโมชั่นนี้นะครับ ห้าพันเก้าร้อย บาท จนถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้ แล้วก็หมดแล้วหมดเลย ถ้า หลังวันที่ สามสิบ เมษายนไปเราจะกลับมาเป็นราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับ แถมลูกหนึ่งกล่องเหมือนเดิม นะครับสำหรับโปรโมชั่นนี้ฝากไว้ด้วยครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจแตะตรงชื่อคลิปวิดีโอนี้จะมีลิงก์ คิว อาร์ Code ปรากฏขึ้นนะครับ เพื่อนๆสามารถแอด Facebook หรือแอด ไลน์ เข้ามาพูดคุยเพิ่มเติมกับพวกเราได้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับ